เอาเทียนไม่มีเหรอแม่
เขาไม่เอาเทียนใช่ไหม
เออไม่เป็นไรเออ
นี่แม่แม่เพิ่นมาให้กำลังใจ
สุขสันต์วันเกิดลำดวนอ่านออกอยู่ได้แหละเนาะ เขาอะไรหนังสือเลย
ของลูกยิ่งใหญ่กว่านี้อีกนะ
โอ้ยขอบคุณคร
ขัองลูกยังไม่ถึง
บ สุขสันต์วันเกิดลำดวน
แม่ไทยต่างแดนนะคะ
แกะเลยไหมแม่แกะเลย เสียงจะลำดวนจะให้ดิ เ
แม่ให้เอาแม่แม่ให้
อย่าให้ได้สัญญาให้มันบอก
ร้องนะห้ามร้องนะ
เดี๋ยวแม่จะเตรียมผ้าเช็ด
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ห้ามร้องนะ
ต้องอ่านป้ายก่อน
อ่านก่อน อ่านก่อนอ่านให้ชัด
สุขสันต์วันเกิดลำดวนเนี่ยมีความสุขมากๆนะคะแม่อ้อมแม่ดา
หากระดาษทิชชู่มาไหม
แม่อย่างนี้
กระดาษทิชชู่มัน
เดี๋ยวร้องไห้
แม่โอ้ยแม่
ให้แล้วไป
แต่ว่าอยากให้ดอก บอแม่สิ
อย่าเพิ่งให้ได้ดีดูนี่แง่
ไม่ว่าเทียบน้ำตาดีแต่น้ำลูก
เอ้แม่มาให้กำลังใจ
เป็นน้ำมู
<laughs> ขอบคุณจ้า
ของที่อยากได้
นี่
ดีใจบอ
แม่นอยู่บ่บ่แม่นเงินบ่บ่แม่นเงินบ่ข้างใน
เปิดก่อนเปิดก่อน อันนี้อะไรเนี่ย
หูฟังบ่ นี่แท้แท้
มีแต่กล่อง
ระวังเฮียลงอ่ะเด้อเด้อ
นี่เด้อ มีกล่องน้ำไว้เนี่ยสิ
นี่
เอาไอโฟนเปลี่ยนได้
น้องก็อยากได้เด้ปะเนี่ย
หนาว
เอาไอโฟนเปลี่ยน
เปลี่ยนสิ
เปิดดูสิ
มือจะ
จะได้กินต่อ
ใช่สัญญาไว้แล้ว อันนี้อันนี้คือ
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่แม่นะคะ ลูกก็อ่าน
เอ่ยชื่อแม่
ใส่แล้ว
ให้ดิเอาชื่อ
บอหนูอ่านบ่ออกบางคนเด้อคนแม่แม่เด้ออีหลีเด้อ
ถ่ายรูปก่อนให้แม่ไปถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน
ก็สนใจเค้กแล้วได้แล้วก็สนใจเค้กแล้วได้
ก็สนใจเค้กเลย
ก็สนใจแล้วเค้ก
มีความสุขมากๆ คิดอะไรให้สมปรารถนา ร่างกายแข็งแรง
ไปตอบ
โอ้ยน้ำตาไหล
ความแข็ง
ได้ตอบเซ็ตอัดแชทผู้บ่าวแล้ววันนี้ ผู้บ่าวคนนั้นโทรศัพท์ข้าง
บัดนี้ที่ว่าตอบแชทแม่แม่ดิ
เออ
โอ้ย
จะสิคุยกับผู้บ่าวดิบัดนี้เอา
ใจกะว่าคักเนาะ
ได้แล้ว
เดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้จากแม่ดา
ขอบคุณ
กลัวลูกชายน้อยใจ
ครับ ขอบคุณนะครับมันเกิดน้องมานะ อ่ะถือไว้ก่อน
จะฟังกันก็ลูก
แกะเลยแม่นปะเนี่ย
แกได้
สีแดงคือหมักเทโน่
เราจะมา
จะได้อะไรก็ดีใจหมดนะคะ
บอตอนนี้ดิฉันสั่นแห้งอีหลีเด้
ดีใจน้ำเลือดแดง
อี
จะได้ติดต่อง่ายๆดี
แมน
แม่เอาไว้มาตอบแชทได้บัดนี้บ่แม่นว่าเอา
อ่า
ไม่ ว่าอาจจะเป็นไม่ว่าโทรศัพท์ค่ะ
ทางว่าไดบอกว่าเพื่อความเป็นเปิดได้แบบนี้
แม่
แม่ละซับสนแม่ว่าจะออกตัวนั่น
ขอบคุณแม่อ้อมแม่ดาแม่ติ๊กอย่างนี้
อ่านดังๆลูก
แม่ตี
แม่ติ๊ก
แม่มาลี
แม่มาลีแม่ แม่มา
แม่นาง
แม่นางแม่ปิ่นแม่ดาวแม่แม่จักรเป็นบนี
ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากมากนะคะ ขอบคุณทุกคน
แม่ดาวมุงมิตรมานะ ลูกชาย
อะไร ผู้ชายอะไร
สุด
ไม่ใช่
ไม่ใช
สุดที่รัก
่
ผู้ชายอะไร
ยังเกาะลูกชายสุดที่รัก
สุดที่รัก
ถ้าไม่มีตัวนี้เลยแย่เลยนะแม่ดาใช่ไหม
เกือบอ่านไม่ออก อายุอ่านออกอยู่เขาได้หนังสืออยู่นิดนึง
ปีกับปีกับสีบานอยู่เด้
นี่ยังแกกันนี่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านบ่อยๆก็ได้
ฉันร้องกล้องแก
มันเอาใส่ความชำนาญเนาะ
กล้องสวยเนี่ยนอน
แม่น
เพียงแค่มันไม่มีโอกาสคนเราอ่ะ
ไอ้คือจั่งอั่นเพิ่นไลฟ์สดไลฟ์หยังจั่งซี้เพิ่นก็หัดอ่านจั่งซี้นะแม่ เพราะว่าซุเทื่อเพิ่นบ่ได้มาหัดอ่านจั่งซี้เพิ่นมีแต่อัดเสียง
ธันวา
ข้อความในโทรศัพท์จั่งซี้มันก็เป็นตัวหนังสือแม่แม่
เขาแสดงอยู่ไหนอ่ะธันวาลูก
เออก็มีแต่จั่งซั้นจนเพิ่นมาไลฟ์สดไลฟ์หยังเพิ่นก็ค่อยหัดค่อยค่อยอ่านแม่น
หรือว่าวันจะได้ฉลอง อันนี้ก็ฉลอง
อันใดบ่เป็นก็สิได้เป็น
สีเหลืองที่ชอบ ขอบคุณนะคะ
ชอบสีเหลือง ไม่ต้องซักใส่ได้ไม่เป็นไร
เพื่อนจะบอก
ขอบคุณนะคะ
เออก็ยังเอามาแจก
เพื่อนสิผมว่ากินเสือไหมดี
เออเดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่าเสื้อใหม่
โอเคจ้า คลิปนี้ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า
ขอบคุณนะคะแม่ดานะคะ
ขนมจีนเอาใส่ไหม
ไป